เริ่มจากร้อยเลยค่อยๆน้อยลง รักที่ต้องห่างกับใครอีกหลายคน ลองถามตัวเองอีกทีเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจทำให้วันนี้มันไม่ดีอาจเพราะรักไม่มีข้างในหรือว่ารักนั้นยังคงมีแต่ว่าเธอนั้นแบ่งให้ใครโปรดเธอบอกฉันมาดีๆจากตรงนี้ต้องทำเช่นไร
หากว่ารักฉันยังไม่พอ งั้นฉันก็ไม่งอขอโทษที่เป็นคนไม่ดีไม่อาจทำได้ที่เธอขอหากว่าเธอเลือกไปกับเขาฉันเองก็เข้าใจแค่เธอบอกกันมาสักทีเขาหรือฉันเองที่ต้องไป
แค่เลือกเลยตัดสินใจและถ้ามันดีปล่อยฉันไปฉันรออยู่ตรงนี้แต่ใจเธออยู่ตรงนั้นลองถามหัวใจถ้าเธอยังมีทวนคำถามอีกสักทีชีวิตเธออยากใช้มันกับใคร
รักไปสองทางใช่หรือไม่ก็ตามมันคงไม่มีความหมายอะไรหากใจเธอไม่ต้องการบอกฉันมาทีที่รัก
ตาย หนึ่ง
มีแค่เธอที่รู้หากฉันไม่ใช่ก็คงต้องไปแบกใจเขา ไอ ซี ยู
เธอบอกว่าฉันไม่ได้รอฉันแค่เพียงแค่กายเธอบอกว่าเราไม่ควรรักกันเธอกอดกับฉันถ้าเธอรักมันใช่สิ
ตายหนึ่ง
good girl I'm a bad boy สัก tattoo อยู่ที่ท้ายทอยขอบคุณที่เข้ามาทักทายกอดที bye bye เริ่มจากร้อยอะไรค่อยๆน้อยลง รักที่ต้องห่างกับใครอีกหลายคนแต่เธอน่ารัก
เหลือเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งศูนย์ ทันไหมไม่ทันไอ้เหี้ย
มาก
หากแต่ปากกับใจไม่ตรงต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่
หากว่ารักฉันยังไม่พอ งั้นฉันก็ไม่งอขอโทษที่เป็นคนไม่ดีไม่อาจทำได้ที่เธอขอหากว่าเธอเลือกไปกับเขาฉันเองก็เข้าใจแค่เธอบอกกันมาสักทีเขาหรือฉันเองที่ต้องไป
แค่เลือกเลยตัดสินใจและถ้ามันดีปล่อยฉันไปฉันรออยู่ตรงนี้แต่ใจเธออยู่ตรงนั้นลองถามหัวใจถ้าเธอยังมีทวนคำถามอีกสักทีชีวิตเธออยากใช้มันกับใคร
ตาย ตายสี่ ตาย สองคันเลยวะเฮ้ยคน
ทิ้งฉันลงทิ้งฉันเลยไม่เป็นไร
ตายหนึ่ง
ทิ้งสักคนทิ้งสักทางเอาทางที่เธอมั่นใจเธอไม่รักฉันคงไม่ยื้อไม่ให้ทักฉันก็ไม่ตื้อที่ฉันไม่ยื้อไม่ใช่ว่าไม่รักฉันไม่รักแค่
ตายหนึ่ง ในบ้านยังมีคน
สิ่งที่บอกกันไม่เคย
ลืม
ไอ้นาย
จริงสิ่งที่จริงนั้นไม่เคยบอกโปรดอย่ากักขังคนรักจริงด้วยคำว่ารักที่ลวงหลอกแล้วใครจะเป็นคนสุดท้ายตัวจริงอยู่ในหัวใจเธอฉันรู้ว่าเขาที่ต้องไปขอไปไม่ใช่เสียใจ
ไม้ตัวนึง ตาย ตายโหกไอ้สัตว์
เริ่มจากร้อยอะไรค่อยๆน้อยลง รักที่ต้องห่างกับใครอีกหลาย
ตายไปดินายหี